เป็นหมามังสวิรัติ กระปุกเป็นมังสวิรัติครับ กระปุกกำลังกินใบกะเพราครับ อืม ผมเป็น มังสวิรัติหนึ่งเดือน อร่อยมาก เฮ้ย ผมมีตาสี น่ากลัวครับ ป๊าป๊าป้อนครับ ป๊าป๊าป้อน
จังเลย
ป๊าป๊าป้อนใบกะเพรากระปุก อืม กระปุกก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ หุย หมาตาสีเหลือง น่ากลัวมาก อ่ำอ่ำ นี่แล้ว หันมา มานี่นะครับ แดนแดนแดน นี่ ได้ผลทันใจกำลังจะขี้หรือเปล่า คันคัน ปุ๊ก มานี่เร็ว คันหู ไม่รู้เป็นอะไร กระปุก ทักทายพี่จัง ดมตูด ดึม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  ทำหูรีบอีกแล้ว <laughs>